สวัสดีครับพี่หมีร้อยโลนะครับ สวัสดีคีเตอร์ทุกท่านด้วยนะครับขออนุญาต เข้าเรื่องนะครับพอดีไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับมาขอโทษขออภัยด้วยนะครับคลิปที่มันมีสาระนะ ก็ขออนุญาตพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับสำหรับพี่ๆนะนะครับช่วงนี้นะครับมือเก่าอาจจะยังไม่มีปัญหาที่เคยได้รับกันอยู่ แต่ว่ามือเก่าหลายคนนะครับ ก็จะโดนขอเอกสารหลายท่านเหมือนกันนะครับ จะโดนขอเอกสารหลายท่านเหมือนกัน และคราวนี้มือใหม่ๆนะครับ ย้ำเลยนะครับ มือใหม่ๆหากชอบคลิปนี้สามารถแชร์แล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้รับรู้ด้วย คุณจะได้ไม่โดนขอเอกสารเสียเวลาอีกเป็นเดือนๆนะครับ ในกรณีที่เรานะครับได้รับรายได้ จริงๆคุยเรื่องนี้ไปหลายรอบแล้วนะ กรณีที่เราได้รับรายได้หรือได้รับการตั้งค่าให้เพิ่มบัญชี ให้เพิ่มเลข ไอ ดี ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เรานั้นนะครับกรอกเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียว ภาษาไทยทำได้ไหมทำได้มันพาไปได้ แต่คราวนี้คุณต้องมาแก้ทีหลัง แล้วโดนขอเอกสารทีหลังผมบอกเลยมันไม่คุ้ม ใครจะเถียงผมก็แล้วแต่นะครับ ผมไม่ได้ห้ามหมดได้ว่าอะไร แต่ถ้าคุณไม่อยากมีปัญหาเลย วันหนึ่งที่คุณสมมติว่าคุณเปิดการสร้างรายได้จากดาวแล้ว หรืออะไรแล้ว สมมติว่าระบบเขาให้ หรือว่าจะเป็นเนื้อหาหรืออะไรก็แล้วแต่เวลาที่คุณได้มาแล้วเนี่ยนะครับ คุณให้ใส่บัญชีธนาคาร คุณให้ใส่ภาษีกรอกอะไรทุกอย่างนะครับ ให้เป็นภาษาอังกฤษ ตรงกับบัตรประชาชนชื่อของเรานะครับ ดูดีๆช้าๆนะครับ เพราะไม่งั้นนะครับ ในอนาคตนะครับ มันจะเสียเวลา พอเลขธุรกรรมเป็นภาษาไทยเห็นไหมครับ เป็นภาษาไทยเงี้ย แต่บัญชีรับเงินเราเป็นภาษาอังกฤษนะ หรือบางคนนะครับ บัญชีรับเงินนะครับ ผมเป็นภาษาอังกฤษ แต่ชื่อเจ้าของบัญชีด้านล่าง เป็นภาษาไทยบางคนใช้ชื่อกลางด้วย ผมบอกเลยว่ามันจะมีปัญหาแน่นอน แล้วเวลาคุณแก้เนี่ย ผมบอกเลยว่าคุณแก้ไม่เป็นอยู่แล้ว คุณต้องไปจ้างคนนั้นคนนี้แก้มันเสียเงิน แก้ทีละจุดไม่ใช่ว่าส่งปุ๊บระบบเขาเปลี่ยนให้ทันที สมมติว่าเลข ไอ ดี เป็นภาษาไทยอ่ะคุณก็ต้องส่งแบบหนึ่ง ตรงนี้เจ้าของบัญชีอีกแบบหนึ่งคุณก็ต้องแก้อีกแบบหนึ่ง เข้าใจไหมเพราะมันจะหลายราคามากๆนะผมบอกไปก่อน แล้วผมก็ไม่ได้รับทำนะ ผมบอกไปก่อน ง่ายๆ ไม่ต้องมาคุยกับผม ไม่เชื่อผมไม่เป็นไร ผมแต่ว่าผมบอกก่อนเลยว่า ผมไม่ได้มีอ่ามีแบบรายได้ส่วนได้ส่วนเสียกับเพื่อนๆอยู่แล้ว คุณจะมียอดเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งระบบไม่จ่ายขอเอกสารยืนยันตัวตนมาปุ๊บ เมื่อนั้นแหละคุณจะรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง มันจะเสียเวลาจริงๆ ส่วนใครที่รับได้นะครับ คุณก็รับไปเลยนะครับ ผมคุณก็รับต่อไปเรื่อยๆ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรขออย่างเดียวอย่าเปลี่ยนบัญชีรับเงินเป็นของคนอื่นแล้วกัน รับอยู่ก็ปล่อยให้รับไป ส่วนใครที่ยังไม่เคยได้รับ แล้วก็ยังไม่เคยได้ตั้งค่าบัญชีทุกอย่าง ให้ทำเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ แม้ตั้งแต่ชื่อบัญชีรับเงิน ทุกอย่างเลยภาษีใส่ภาษาอังกฤษ ให้มันตรงกับบัตรประชาชนของเรานะครับ อันนี้จะดีที่สุดนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆหากชอบก็สามารถแชร์แล้วก็แบ่งปันให้กับพี่ๆนาๆมือใหม่ได้รับรู้ด้วยนะครับ